สวัสดีค่ะ เรามาเจาะลึกกันเรื่องใหญ่เลยนะคะวันนี้เรื่องที่สหรัฐเขาประกาศใช้ภาษีตอบโต้ทางการค้ากับไทย
ครับ Reciprocal Tariff ที่อัตราสูงถึง 36%เลย ข่าวเมื่อ 8 กรกฎาคม 2568 นี่เอง กระทบสินค้าเยอะมากครับ
ค่ะ 36%นี่ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะ เหมือนเป็นสัญญาณเลยว่า เรื่องกีดกันทางการค้าอาจจะกลับมาแรงอีกรอบหรือเปล่าคะ
มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นครับ การคุยของเราวันนี้ก็เลยอยากจะทำความเข้าใจผลกระทบที่เกิดขึ้นทันทีเลย ความเชื่อมั่นธุรกิจที่ดูเหมือนจะแกว่งแหว่งไป
ค่ะ แล้วก็แนวทางการปรับตัวทางเลือกที่ดูจะยากเหมือนกันนะคะสำหรับไทยตอนนี้ เรามีข้อมูลมีผลสำรวจมาคุยกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมก็จะอิงตามข้อมูลข่าว แล้วก็มีผลสำรวจบางส่วนที่เราได้รวบรวมมา เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น
ดีเลยค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะแกะรอยผลกระทบที่มันเชื่อมเชื่อมกันนะคะ ตั้งแต่ผู้ส่งออกรายใหญ่ ๆ ไปจนถึง SME เล็ก ๆ เลย แล้วก็ลองมองหากลยุทธ์ที่เป็นไปได้ มาเริ่มกันที่ระลอกแรกก่อนเลยไหมคะ ผลกระทบที่เห็นชัดๆ เลยตอนนี้
ได้ครับ ผลกระทบมันค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงเหมือนกันนะ ภาคส่งออกนี่คือด่านแรกเลย รับไปเต็ม
อืม เพราะส่งออกไปสหรัฐนี่เยอะมากใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ คิดเป็นสัดส่วนประมาณ 1 ใน 5 ของส่งออกรวมเราเลยนะ มูลค่าก็ราวๆ 5.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห เยอะมาก
ครับ พอเจอภาษี 36%เข้าไปปุ๊บ ต้นทุนก็พุ่งทันทีเลย ความสามารถในการแข่งขันก็ลดลง อาจจะต้องลดการผลิต ลด OT
ซึ่งพอลดการผลิตลด OT มันก็กระทบคนทำงาน กระทบกำลังซื้อในประเทศเราวนกลับมาอีกที
ถูกต้องครับ มันเป็นโดมิโน และมันไม่ได้หยุดแค่ผู้ส่งออกรายใหญ่ ๆ นะครับ
ค่ะ มันลามไปถึงส่วนอื่นด้วย
ครับ พวกซัพพลายเออร์โดยเฉพาะ SMEs ที่ผลิตชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบให้เนี่ย ก็โดนไปด้วยเต็มๆ กลุ่มนี้ปกติก็อาจจะเปราะบางเรื่องการเงินอยู่แล้ว พอเจอแบบนี้ก็ยิ่งหนักเลยครับ
เหมือนเรือเล็กเจอคลื่นใหญ่เลยนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ และยังไม่พอมีเรื่องการแข่งขันที่อาจจะรุนแรงขึ้นด้วย เพราะสินค้าจีนที่โดนสหรัฐกีดกันเหมือนกันก็อาจจะทะลักเข้ามาในอาเซียนมากขึ้น
อ๋อ กลายเป็นว่าเราต้องแข่งกับสินค้าจีน ราคาถูกทั้งในตลาดอื่น แล้วก็ในบ้านเราเองด้วย
ใช่ครับ กดดันกันไปหมดเลย
ฟังดูน่ากังวลมากเลยค่ะ แล้วความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจโดยรวมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีข้อมูลไหม
มีครับ ผลสำรวจล่าสุดของ UOB Business Outlook Study 2025 เนี่ย ชี้ว่าความเชื่อมั่นธุรกิจไทยลดลงเหลือแค่ 52%
หืม จากเท่าไหร่คะ
จาก 62%ปีที่แล้วครับ ลดลงเยอะเหมือนกัน
ค่ะ ลดไป 10%เลย
ครับ และกลุ่มที่กังวลหนักสุดก็คือ SME ปัญหาหลักๆ ที่เขากังวลก็คือเรื่องเงินเฟ้อ ต้นทุนที่สูงอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอความไม่แน่นอนเรื่องภาษีเข้าไปอีก บวกกับอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
ความเชื่อมั่นลดฮวบแบบนี้สะท้อนความกังวลจริง ๆ นะคะ แล้วในภาวะแบบนี้ธุรกิจเขา เอาตัวรอดยังไงคะ ระยะสั้น ๆ นี้ทำอะไรกันบ้าง
ระยะสั้นที่เห็นเห็นก็คือ 1. ต้องกลับไปดูเรื่องราคาในตลาดเดิมก่อนเลย ว่ายังสู้ไหวไหม 2. คือลดต้นทุนอะไรที่ไม่จำเป็นออกไปก่อน เร่งทำเลย
ค่ะ
3. คือมองหาพันธมิตร หรือตลาดใหม่ๆ ในภูมิภาคใกล้ ๆ เรานี่แหละครับ แล้วก็ 4 คือพยายามใช้ประโยชน์จากโครงการช่วยเหลือ หรือสินเชื่อต่างๆ จากธนาคาร
อืม เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน แล้วนอกจากการแก้ปัญหาเร่งด่วนพวกนี้แล้ว มีการปรับตัวเชิงโครงสร้างในระยะยาวที่น่าสนใจบ้างไหมคะ
มีแนวโน้มที่ชัดเจนขึ้นเหมือนกันครับ เรื่องการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลหรือ Digital Transformation กับเรื่อง ESG คือการทำธุรกิจแบบใส่ใจสิ่งแวดล้อม สังคมธรรมาภิบาล
อ๋อค่ะ
ผลสำรวจก็บอกว่า 68%วางแผนเร่งปรับตัวด้านดิจิทัล แล้วก็ 60%มองว่า ESG สำคัญขึ้นนะ หลังจากเจอเรื่องภาษีนี้
แต่เอ๊ะ การจะไปเน้น ESG หรือลงทุนเทคโนโลยีใหม่ ๆ มันเหมือนจะสวนทางกับเรื่องที่ต้องรีบลดต้นทุนหรือเปล่าคะ มันไม่ขัดกันเหรอ
เป็นคำถามที่ดีครับ อันนี้คือความท้าทายสำคัญเลย เพราะมันมีอุปสรรคทั้งเรื่องต้นทุนเทคโนโลยีเอง ความเสี่ยงไซเบอร์ หรือแม้แต่ว่าลูกค้าพร้อมจะจ่ายแพงขึ้นเพื่อความยั่งยืนไหม
ค่ะจริงด้วย
แต่ในอีกมุมหนึ่งหลายธุรกิจก็เริ่มมองแล้วว่า อันนี้มันไม่ใช่แค่เทรนด์แล้วล่ะ แต่มันคือเงื่อนไขใหม่ในการแข่งขัน การเข้าถึงตลาดในระยะยาว การลงทุนพวกนี้เลยอาจจะจำเป็น เพื่อสร้างความแตกต่าง สร้างโอกาสในอนาคตนะครับ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการตัดสินใจที่ยากจริง ๆ นะคะ แล้วเรื่องการหันไปหาตลาดอื่นในภูมิภาคล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
อันนี้ชัดเจนมากครับ เกือบ 90%ของธุรกิจไทย ตั้งเป้าจะขยายตลาดต่างประเทศเพิ่ม โดย 60%เนี่ยพุ่งเป้ามาที่อาเซียนเหล่านี้แหละ
เน้นเพื่อนบ้านเราเป็นหลักเลย
ใช่ครับ อย่างมาเลเซีย สิงคโปร์ เวียดนาม แต่สิ่งที่เขาต้องการคือแหล่งทุน ข้อมูลตลาดเชิงลึก แล้วก็partner ท้องถิ่นที่ไว้ใจได้
ค่ะ
การจะไปให้รอดในตลาดภูมิภาค ก็ต้องเข้าใจตลาดเขา จับกระแส megatrend ให้ได้ เช่น สังคมสูงวัย แล้วก็อาจจะใช้ ESG นี่แหละสร้างจุดเด่น รวมถึงต้องลงทุนพัฒนาคนของเราด้วย
รองหรือเปล่าคะ สไตล์ Art of the Deal อะไรแบบนั้น
มีการวิเคราะห์ไปทางนั้นเหมือนกันครับ ว่าอาจจะเป็นการส่งสัญญาณกดดัน ให้ไทยกลับมาที่โต๊ะเจรจาพร้อมข้อเสนอที่ดีกว่าเดิม อาจจะลองเทียบกับเคสเวียดนาม
อ๋อ ที่เคยโดนเหมือนกัน
ครับ เวียดนามเคยโดนขู่ที่ 46%แต่สุดท้ายเจรจาลงมาเหลือ 20%ได้
อืม แต่ว่าก็ยังมีหวังยังมีช่องให้คุยกันได้
ใช่ครับ ยังมีโอกาสต่อรอง แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงเหมือนกันว่า 36%เนี่ย มันทำให้เราเสียเปรียบคู่แข่งในภูมิภาคอย่างเวียดนาม 20%หรือมาเลเซีย 25%เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ กระทบทั้งส่งออกแล้วก็การดึงดูดการลงทุนใหม่ๆด้วยใช่ไหมคะ อย่างพวก EV AI ที่เราอยากได้
ถูกต้องครับ กระทบ FDI โดยตรงเลย โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเป้าหมายพวกนี้
มันเป็นสถานการณ์ที่ต้องชั่งน้ำหนักยากมากเลยนะคะ ระหว่างจะปกป้องภาคส่งออกที่สำคัญมากๆ กับการที่อาจจะต้องยอมเปิดตลาดบางส่วนของเรา โดยเฉพาะภาคเกษตรที่คนทำงานเยอะมาก หรือต้องไปจัดการปัญหาอื่นที่มันพ่วงมาด้วยอย่างเรื่องสินค้าจากประเทศอื่นที่อาจจะมาสวมสิทธิ์ไทยส่งออกไปอเมริกาแทน
เป็น trade-off ที่ซับซ้อนมากครับ แล้วความท้าทายมันไม่ได้อยู่แค่การคุยกับสหรัฐอย่างเดียวนะ ปัจจัยในบ้านเราเองก็สำคัญ
หมายถึงเรื่องการเมืองภายในเหรอคะ
ครับ ความมีเสถียรภาพ ความเป็นเอกภาพในการกำหนดท่าทีเจรจาเนี่ยสำคัญมาก อาจจะต้องมีกลไกตัดสินใจที่เร็ว แล้วก็ให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมจริง ๆ คล้ายๆ ตั้งเป็น war room เฉพาะกิจขึ้นมาเลย เพื่อให้เรามีท่าทีมีกลยุทธ์ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน
สรุปแล้วสถานการณ์ภาษี 36%จากสหรัฐครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขภาษีแล้วนะคะ แต่มันสะท้อนภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจโลก ที่กำลังบีบให้ประเทศไทยเราต้องปรับตัวครั้งใหญ่ แล้วก็ต้องทำอย่างเร่งด่วนด้วย มีทั้งความท้าทายเฉพาะหน้าที่ต้องรีบแก้ มีทั้งโอกาสให้เราได้ทบทวนปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ เพื่อให้แข่งขันได้ในระยะยาว
ครับ ประเด็นที่น่าคิดต่อทิ้งท้ายก็คือ นอกจากเรื่องที่เราต้องพยายามเจรจาต่อรองเพื่อลดผลกระทบทางภาษีให้ได้แล้วเนี่ย วิกฤตครั้งนี้มันจะกลายเป็นตัวเร่ง หรือเป็นแรงผลัก ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่จำเป็นจริง ๆ กับเศรษฐกิจไทย กับความสามารถในการแข่งขันโดยรวมของเราในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
บางทีการที่สถานการณ์มันบังคับให้เราต้องปรับตัวเร็วๆแบบนี้ อาจจะทำให้เราได้ค้นพบศักยภาพใหม่ๆ หรือจุดแข็งใหม่ๆ ที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงมาก่อนก็ได้นะครับ
สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความสนุก แล้วก็แง่คิดดีๆ จากการพูดคุยของเราในวันนี้นะคะ
ครับ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ในทุกๆวัน
ค่ะสำหรับวันนี้ปลายฝนและ
ต้นหนาวต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ